สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ ก่อนที่จะไปพูดพร่ำทำเพลง กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าสูตรกันค่ะ วันนี้มาชวนทำขนมปังกันค่ะ ขนมปังนุ่มๆสไตล์เกาหลีนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ยังดูหนังเกาหลีอยู่ยังไม่จบ แต่ว่าวันนี้จะเป็นแบบสูตรเล็กๆ ง่ายๆ เอามาทำเป็นขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ลูกชายอยากทาน เป็นแบบนุ่มๆละมุนละมุน แต่ก็ไม่ใช่นุ่มมากขนาดนั้น นวดง่าย นวดมือสูตรเล็ก สี่ก้อน แล้วก็มีเทคนิคเคล็ดลับนะคะ คือการขึ้นรูปนั่นเอง ทุกคนลองดูนะว่ามีนาใช้อะไร ตัวนี้นะคะเราจะอบบอกก่อนเลยนะ มีนาอารมณ์ดี อากาศดีค่ะ มีแดด เพราะฉะนั้นมีนาจะอบไฟอ่อนๆค่ะยาวไปแล้วสายแม่บ้านเราไม่รีบ 160 องศา ยาวไป ใครจะอบ air fryer นะคะ ก็สามารถอบได้เช่นเดียวกัน เคล็ดลับมีอยู่ว่าต้อง รอให้แป้งเขาขึ้นฟูก่อน แล้วเราค่อยอบ เดี๋ยวจะให้ดู คุณมีนาคิดได้ เดี๋ยวดูตอนเสร็จนะ สูตรเล็กๆค่ะสำหรับสายแม่บ้านอย่างเรานะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะไม่มีอะไรเลยค่ะ มีน้ำเปล่า ตัวนี้นะคะ น้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวงค่ะ ชั่งไว้ให้แล้วนะ ยีสต์จ้ะ จะยีสต์ผงก็ได้ ยีสต์สดก็ได้ 1 ช้อนชา และน้ำตาลทรายค่ะ 2 ช้อนชา ใส่ไปแบบนี้ กะกะเอา น้ำเนี่ยนะคะ มีนาใช้น้ำอุณหภูมิห้องปกติเลยแหละ เพราะว่าเมืองไทยอากาศร้อนมากใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะมีกลิ่นยีสต์กัน เสร็จแล้วจะใส่แป้งค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป 1 ถ้วยตวง เกลือ ครึ่งช้อนชา คือตัวเนี้ยขอใส่แป้งลงไปก่อน เหมือนเดิมค่ะ จะใส่แป้งเค้กลงไปนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ทำไมต้องใส่แป้งเค้กตลอดเวลา เพราะว่าเขาจะช่วยให้นุ่มขึ้น แป้งเนี่ยใช้แป้งขนมปังก็ได้ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ใครไม่มีแป้งเค้กนะคะ ใช้แป้งข้าวโพดสีขาวได้ บางครั้งมีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ผสมกับแป้งข้าวโพดสีขาว เดี๋ยวเราจะเพิ่มแป้งไปอีก แป้งมันเหลวเกิน เนี่ยมีนาก็ตักมาเลย 1 ช้อนโต๊ะ เตรียมที่ปาดแป้งไว้ให้พร้อม โรยแป้งไปหน่อยนึง ใช้นมได้นะคะ นมน้ำเต้าหู้ได้ แต่ว่าถ้าใช้น้ำกะทินะ ต้องผสมน้ำอย่างละครึ่ง ตัวไส้ นุ่มมากเลยเด้อ นุ่มเกิน ขอใส่อีก1 ช้อนโต๊ะ เพราะว่า มีนาจะลักไก่ใส่เนย เนยนะคะ ใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะ ใช้เนยจืด มีนาใช้เนยจืดนะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้เนยเค็มใช้ได้ หอมด้วย ใช้เนยเค็มเนี่ยควรจะ ลดเกลือลง หรือไม่ก็ตัดเกลือทิ้งเลย เท่านี้เองค่ะ เดี๋ยวเรานวดนะคะ นวดให้แบบ ไอตัวแป้งกับตัว เนยเนี่ยเขาหายเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ นวดมือค่ะง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าใครเหลวของมีนานะ คือแบบ เหลวมากอย่างเงี้ยฉันเหลวมากอ่ะฉันเหลวมากแบบเนี้ยไม่ไหวเติมนี่จ้าแป้งแต่อย่าเติมเยอะ เติมเนี่ยเติมทีละหน่อย มีนาได้แล้วนะแป้งอ่ะ สรุปให้ฟังนะคะ แป้งใช้1ถ้วยตวงกับอีก3ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้เลย จริงๆแล้วสูตรเขามาแค่ไม่ถึง1ถ้วยตวงด้วยซ้ำคือแป้งเขาเหลวมากไง แต่ว่าเราก็ไม่ได้สายนวดซะขนาดนั้น นวดจนแบบว่าแป้งเขาแห้งอ่ะมีนาก็ไม่เอา มีนาก็เอามาปรับสูตรให้นะ เสร็จแล้วนะคะ มีนาก็นวดได้ประมาณนี้ นี่นุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็นวดไปเรื่อยๆฟาดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ คือมันก็ไม่ได้เนียนมากอะแต่ว่าถ้าใครเนียนกว่านี้ได้ก็จะดีค่ะ ประมาณนี้นะ เราก็พักแป้งเหมือนเดิมค่ะ อ่างเนี่ยมีนาทาด้วยเนย วันนี้อารมณ์ดี อารมณ์ดีก็จะทาด้วยเนย <laughs> เอาแน่เอานอนไม่ได้ ใครแพ้เนยนะคะ ไม่จำเป็นนะ ใครแพ้เนยก็ใช้น้ำมันแทนค่ะ ใช้มาการีนแทน นะคะ แล้วก็ทาเนี่ย ใช้แป้งก็ได้ ใช้น้ำมันก็ได้ เดี๋ยวเราพักแป้งค่ะ เขาขึ้นเป็น2เท่า เมืองไทยอาจจะแค่20นาทีนะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก หรือว่า10นาทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นเมืองนอกอย่างมีนาอย่างเงี้ย อาจจะประมาณ1ชั่วโมง มาเตรียมพิมพ์กันก่อนนะคะ ใครไม่มีพิมพ์แบบมีนา มีนามีพิมพ์แบบนี้นะคะ ก็คือแล้วแต่วงอ่ะ อยากได้วงใหญ่ขนาดไหน ก็ใช้เป็นไอ้นี่ได้ค่ะ กล่องน้ำผลไม้ ล้างแล้วนะ มันหมดแล้ว เราใช้ได้เช่นเดียวกัน ใครไม่มีพิมพ์มานะเนี่ย เป็นกล่องน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็เอามาความหนาเท่ากับ ตัวนี้ ความหนาของตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีนามีเส้นผ่าศูนย์กลาง 8.5 เซนกับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 9.5 เซน ซึ่งถ้าใครไม่มีก็ใช้อย่างอื่นได้ สูง 4 เซน นี่นะคะ เราก็เป็นสูง 4 เซน แล้วก็ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ กล่องน้ำผลไม้ให้สูง 4 เซน หรือไม่ก็วงกระดาษไขก็ได้ค่ะ ให้สูง 4 เซนเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราตัดขนมปังออกเป็น 5 ก้อนนะคะ 5 ก้อนตัดยังไงล่ะนี่ <laughs> งงตัวเอง อันนี้ 4 ก้อน ตัดเป็น 4 ก้อนก็ได้ค่ะ ไม่ 5 และ 4 ก้อนแล้วเราก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ เท่านี้เองเห็นไหมเนียนเลย นะคะแบ่งเป็น4ชิ้น แล้วเราก็เอาพิมพ์เนี่ยนะคะตรงเนี้ยทาเนย ให้ทั่วนะคะเขาจะได้ไม่ติด เนี่ยค่ะ หรือว่าใครจะปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้แล้วก็วางก็ได้ค่ะไม่มีปัญหา ไม่ดราม่านะเพราะว่า หลายสูตรของคนตุรกีหรือคนเมืองนอกค่ะบางครั้งเขาไม่มีพิมพ์เขาก็สามารถทำขนมที่ขึ้นรูปเป็นพิมพ์ได้เราไม่ดราม่ากันนะคะ เรื่องพวกนี้แล้วเราก็เอาตัวขนมปังเนี่ยแหละค่ะมา กดนิดนึงแบบนี้ นะคะแล้วก็วางไปในพิมพ์ เท่านี้ วางไปที่พิมพ์ ตามนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะพักแป้งนะคะให้เขาขึ้นเป็น2เท่าเขาก็จะขึ้นมาขนาดนี้ค่ะหาอะไรคลุมไว้พักแป้งให้ขึ้นเป็น2เท่า ไข่ไก่นะคะ1ฟองเอาออกมาจากตู้เย็นก็ได้อุณหภูมิห้องก็ได้ เอาแต่ไข่แดง ใส่น้ำไปหน่อยนึง น้ำนะ แล้วก็ตีค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วเราก็จะทานะคะทาไข่แดงผสมน้ำนี่แหละ ใครจะใช้สเปรย์ฉีดก็ได้ อุ่นเตาอบแล้วที่ไฟ160องศาค่ะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะวันนี้อารมณ์ดีค่ะ จะอบไฟอ่อนค่ะไฟอ่อนๆยาวไป โรยสิคะ โรยงาขาวค่ะงาขาวจะคั่วหรือไม่คั่วก็ได้แล้วก็โรยงาดำไปนิดนึงเป็นสีสัน อบ air fryer ได้นะคะอบหม้ออบลมร้อนได้แต่ ต้องทิ้งให้เขาขึ้นฟูก่อนแล้วค่อยอบนะก็คือฟูแบบนี้แล้วค่อยอบ นี่คือเทคนิคนะคะ อุณหภูมิเท่าไหร่อุณหภูมิ140นะคะถ้าเตาเล็กนะแล้วก็ระยะเวลาในการอบนะคะค่อยๆดึงออกมาดูอบก่อนสัก10นาทีแล้วดึงออกมาดูถ้ามันสุกแล้ว ก็ใช้ได้อบนะคะไฟ160องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ อบออกมาแล้วนะคะมีนาอบ10นาทีจริงๆนะคืออบเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถพลิกด้านแบบนี้อบได้นะคะอบต่อได้แบบนี้แบบนี้นะนี่คือเทคนิคการอบก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะมีนาก็ใช้วิธีเอากรรไกรตัดเอาค่ะ กรรไกรตัดแล้วก็ดึงออกมาเลยค่ะแบบนี้ เห็นไหมคะก็จะได้เป็นแบบนี้ เหลี่ยมๆน่ารัก รอบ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 เลย ทำไมอ่ะ แหม การันตีโดยคนเดิมนะคะเหมือนเดิมค่ะยังไงมีนาฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ของแม่ใส่ไข่ มันก็นุ่มอยู่นะ เดี๋ยวซึ อร่อยอยู่ ซอสนะคะวันนี้จะมี แตงกวาดองสับ หอมใหญ่สับใบพาสลีย์แล้วก็แตง มะเขือเทศค่ะสับ ใส่มายองเนสลงไปค่ะเยอะขนาดไหนก็ได้ตามที่เราต้องการ ซอสพริก จะได้ไม่เลี่ยน ซอสมะเขือเทศนิดนึง แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยนะคะคือ น้ำแตงกวาดอง นิดหนึ่ง เสร็จแล้วออกมาเป็นแบบนี้ เป็นซอสข้นๆ ชิมรสตามชอบนะคะใส่เกลือใส่พริกไทย หรือจะใส่น้ำผึ้งก็ได้ใส่มัสตาร์ดก็ได้ เกลือ พริกไทยใส่น้ำผึ้งได้นะคะถ้าอยากได้ออกหวานๆแต่ตัวนี้มีนาไม่เอาออกหวาน เสร็จแล้ว ช้าง